สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้ผมจะมาทำ คลิปวิดีโอเวลาเราได้ต้นไม้มาใหม่ๆเนี่ยนะฮะเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นกระถางนะครับเพราะว่าบางทีต้นไม้ที่เพื่อนสมาชิกซื้อมาหรือว่า ได้มาเนี่ยก็จะมาลักษณะแตกต่างกันไปแต่ว่าอันนี้ผมถือว่า มาในสภาพที่ดีพอสมควรนะครับ อันดับแรกนะฮะเราเตรียมกระถางนะครับอันนี้สวยมากเลย เอามาจากน้องเดี๋ยวผมให้เครดิตน้องเขาอยู่ ในข้อความแล้วกันนะฮะผมมาจากใต้เลย3 วันแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ปลูกเลยขอโทษน้องด้วยนะฮะ นี่อีกต้นหนึ่งสวยมากครับผมน่าจะเป็นอีเหนาแผงครับผม ต้นไม้ทางใต้เนี่ย มีเอกลักษณ์ของเขาก็คือ เขาจะหลากหลายสีสันนะครับผมแล้วก็สวยงาม จะอีเหนาก็ไม่อีเหนา สวยดี รากเริ่มออกมาแล้ววิธีการห่อนี้ถือว่าโอเคนะครับ รากออกมาเลยนะครับ อันดับแรก ดินหมักที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละครับ ดินหมักใส่เข้าไป สำหรับดินหมักเพื่อนสมาชิกอยาก รู้ว่าทำยังไงนะฮะก็ ลอง ไปเซิร์ชดูเอาแล้วกันนะครับผม พอเราใส่ดินเข้าไปเสร็จปั๊บ ตัวนี้ผมจะใช้กระถาง5 นิ้วครึ่งกับ6 นิ้วครึ่งนะครับในการทำเพราะว่าดูจากลักษณะต้นไม้แล้วเนี่ยต้นไม้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนั่นไงเห็นไหมฮะ น้องเขาจะห่อรากมาให้ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกเขาท่านใดนะฮะที่เขา ห่อมาให้อย่างนี้นะครับวางใจได้เลยว่า รอดแน่นอน 100% ดูดิรากเดินละนี่3 วันนะฮะที่ผมได้ของมาแล้วผมไม่ได้ปลูก เอาใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ วางฟอร์มต้นไม้ให้สวยนะครับก็คือให้เลือกต้นไม้ให้อยู่กึ่งกลางของกระถางหลังจากนั้นเราก็เอาดิน กบเข้าไป ใส่เข้าไป ด้วยเทคนิคของผมนะครับไม่ได้อ้างอิงจากของใครนะครับคือผมจะกด ดินบริเวณรอบกระถางให้แน่นส่วนตรงที่เป็นหัวผมจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลยนะครับผมจะค่อยๆ กดให้เขาแน่น รอบกระถางนะครับ โอเค แค่นี้ก็พอนะครับผม เดี๋ยวปลูกต้น2ต่อ ดินหมักก็ ช่วงนี้ฝนตกเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ใครที่ใช้ดินหมักเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องตากก่อนนะครับหรือว่าดินที่เราเอามาเนี่ยตากก่อนเพราะว่าบางทีมันมีเชื้อราหรือว่าอะไรเงี้ยฮะที่ไม่พึงประสงค์อุ้ย โอ้โห หัวให้มาใหญ่มากเลย ขอบคุณมากครับผมนี่คือการขายที่แบบมีคุณภาพนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย หัวใหญ่ๆลากเดินอย่างนี้เลย หรือว่าไม่ปลูกดีผ่าดีไหม เอาไหม ปลูกดีกว่า ไม่ผ่าละ เดี๋ยวค่อยผ่า ใส่ดินเข้าไป ใส่ใจด้วยนะครับผม ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลาครับ กดดินให้แน่น กดดินให้รอบๆให้แน่น เป็นอันเสร็จนะครับผม แล้วหลังจากนั้น เมื่อเราเสร็จแล้ว เมื่อผม เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะกระตุ้นด้วย เครื่องดื่มชูกำลัง ผมเลือก M150 นะครับผม ส่วนน้ำ ก็ ใช้น้ำฝนนี่แหละฮะ เพราะว่าขี้เกียจไปเปิดน้ำประปา ผมก็ใช้น้ำฝน เพราะช่วงนี้ฝนตก ประหยัดด้วยนะครับ ใส่เข้าไป1ฝานะครับผม ต่อน้ำประมาณ1ลิตรนะฮะ ใครจะใช้เยอะกว่านั้นก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันเปลือง หลังจากนั้น เราก็นำมาลด กลิ่นนี่หอมเลย ลดพอชุ่มๆพอนะฮะ อย่าลดเยอะ เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาไปไว้ที่ในร่มก็ได้ แต่อย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ที่อ่อนแอหน่อย ผมก็จะเอาเข้าตู้อบ แต่อันนี้เป็น บอนใต้ บอนใต้เป็นสายพันธุ์ที่ แข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยงาม นี่ครับ เราก็จะได้ ต้นไม้ที่สวยๆ เอาไปไว้ในร่มแสงแดดรำไรนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็จะค่อยงอกออกมา1อาทิตย์ผมรดน้ำ1ครั้งนะฮะไม่รดบ่อย เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันฝนตกบ่อยด้วย แล้วก็ชื้นๆหน่อย ผมก็ ปล่อยเขาไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ โตขึ้นมาเอง หวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกสำหรับมือใหม่ แล้วก็ ใครที่ เก่งอยู่แล้วหรือชำนาญอยู่แล้วก็อาจจะมี